ต้นหมันนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีคำขวัญประจำจังหวัดนครศรีอยุธยาก็คือ ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยาครับ เคยเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยมาก่อนนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในส่วนของการแข่งขันนะครับ เราจะได้ดูรุ่นโปร4รุ่นที่ยิ่งใหญ่มากๆ รุ่นแรกคือรุ่นโปรสกีครับ 3สนามที่ผ่านมา วีรพงษ์มณีชมแชมป์ประเทศไทย 5 สมัย และโอเมดสารีมีคะแนนห่างกัน 7 คะแนน โอเมดสไตล์การขี่บูดุดันบ้าระห่ำคราวนี้มีโอกาสนะครับที่จะเป็นแชมป์ประเทศไทยครั้งแรกนักกีฬาจากประเทศกัมพูชาครับ3สนามที่ผ่านมาขับเคี่ยวกันสนุกมาก สนามที่3เนี่ยโอเมดมีปัญหาเรื่องเรือขอเวลานอก2นาทีเพื่อซ่อมเรือหลักของตัวเอง เพื่อสู้กับวีรพงษ์แต่ไม่ทันต้องใช้เรือสำรองแข่งขัน โอเมดสู้ไม่ถอยนะครับ และไล่แซงณัฐกรภูภักดีกับวีรพงษ์เรือพังก่อนจะเข้าในทุ่นสุดท้ายทำให้โอเมดเข้าที่1และสะใจที่สุด เพราะว่านำเรือสำรองเข้าที่1ได้ ชิงดำชี้ชะตากันในสนามสุดท้ายครับ ขับเคี่ยวกันสนุกมากที่6และหมายเลข3ครับที่6วีรพงษ์มณีชมหมายเลข3โอเมดสารีจัสตินลีครับ Race Director หรือผู้อำนวยการแข่งขันจากสิงคโปร์ดูแลการแข่งขัน G-Shock Jet Ski Pro Tour ทุกสนามในปี 2005 เหมือนเดิม ให้สัญญาณสตาร์ทนะครับ ออกตัวไปแล้ววีรพงษ์ออกตัวได้ดีกว่าโอเมดซารีโอเมดดูเรือจมนิดๆ โอเมดออกสตาร์ทไม่ดีเท่าไหร่ครับ เรือไปมุดน้ำก่อนพักดีครับ งานเข้าเลยโอเมดวีรพงษ์ครับ ถ้าเขาเป็นแชมป์สนามนี้นะครับแชมป์ประเทศไทยจะเป็นของเขา โอเมดตกไปอยู่ที่ 4 ที่ 2 เป็นณัฐกรครับทัศนนท์อันดับที่ 3 นี่นะครับทัศนนท์เผือกผ่องครับทัศนนท์อ้าวพลาดท่าเกือบตกเรือโอเมดแซงครับโอเมดขึ้นไปเป็นที่ 3 แซงทัศนนท์แล้วครับโอ้โหพลาดจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูในช่วงกลาง race ครับโอเมดซารีไล่แซงที่2ณัฐกรภูภักดีขึ้นมาแล้วครับโอเมดขึ้นมาเป็นที่2เรียบร้อยแล้วตามหลังวีรพงษ์แค่คนเดียวเท่านั้นสุดยอดจริงๆครับโอเมดซารีแซงณัฐกรภูภักดีรองแชมป์ประเทศไทยปีที่แล้วได้ครับแต่เขาไล่ไม่ทันไม่สามารถไล่ทันวีรพงษ์ได้ครับมาถึงรอบสุดท้ายวีรพงษ์เข้าเส้นชัยอันดับที่1ครับ นั่นคือการแข่งขันใน moto แรกทั้งหมดตำแหน่งที่ห่างกันวีรพงษ์กับโอเมดทางตรงดีทั้งคู่โอเมดมาจากลายด้านในขึ้นมาครับโอ้โหโอเมดนำไปก่อนนะครับวีรพงษ์ลายด้านนอกเสียเปรียบนิดหน่อยเดี๋ยวมาดูครับบรรจบที่หน้า control tower ใครเป็นผู้นำกันแน่โอเมดด้านในหรือวีรพงษ์โอเมดดูดีกว่าครับโอเมดขึ้นหน้าตรง control tower แสบจริงๆครับนี่แหละครับจอมระห่ำจากกัมพูชาที่มาอยู่กับฟลามิงโกเจ็ตสกีทีมในประเทศไทยที่เมืองพัทยาครับขึ้นมาอันดับที่1นะครับโอเมดซารีตามด้วยวีรพงษ์มณีชม เป็นคนเดียวที่แซงวีรพงษ์ได้จะๆหลายครั้งในปีนี้ ต้องบอกเลย 5 ปีที่ผ่านมาไม่มีใครสู้วีรพงษ์ได้จริงๆ แต่ปีนี้มีโอเมดเนี่ยนะครับมาแย่งแชมป์ประเทศไทยกับวีรพงษ์มณีชมโอ้โหโอเมดลิ้วเลยครับอยู่ที่ 1 สบายๆครับโอ้โหแล้ววีรพงษ์ไล่ไม่ทันด้วย หลังจากที่ออกตัวสู้โอเมดไม่ได้ ไปดีจริงๆครับดูการทิ้งโค้งดูการสลับขาเข้าทุ่น basic สุดยอด โอ้โห ขยับขึ้นมาอีกขั้นจริงๆ และโอเมดชนะไปครับในการแข่งขัน moto ที่ 2 สรุป moto แรกวีรพงษ์ชนะ moto 2โอเมดชนะ ต้องลุ้นกันต่อ moto ที่ 3 และ 4 อยู่ทางด้านซ้ายของเราบี้กันมาอีกครั้งคราวนี้ณัฐกรภูภักดีขอมาแจมด้วยครับณัฐกรภูภักดีรองแชมป์ประเทศไทยพัฒนนท์เครือคองมาอีกคนหนึ่งโอ้โหแต่โอเมดขึ้นไปได้จริงๆโอเมดไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมครับโอ้โหโอเมดเบียดขึ้นมาได้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวมาดูคนอื่นด้วยใครจะไล่ทันโอเมดบ้างโอเมดไป option ด้านในวีรพงษ์ล่ะวีรพงษ์ไป option ด้านนอกกลายผู้นำ option ด้านนอกแต่ว่าพอกระจก option ดูแล้ววีรพงษ์จะเสียเปรียบนะครับในช่วงนี้วีรพงษ์เหนื่อยแล้วล่ะครับวีรพงษ์เหนื่อยแล้วจะแซงโอเมดได้ยังไงไล่ด้านในเป็นโอเมดซารีขึ้นนำครับโอ้โหโอเมดด้านในวีรพงษ์ด้านนอกแบบนี้เสียเปรียบครับวีรพงษ์โดนแซงนะครับโอเมดอยู่อันดับที่ 1โอเมดซารีขึ้นนำครับไม่ได้ผ่อนความเร็วเลยนะครับสุดยอดจริงๆมาดูกล้อง onboard นั่งไปกับวีรพงษ์มณีชมครับพยายามไล่โอเมดเต็มที่แหละไล่สู้สุดฤทธิ์แต่ว่าไล่ไม่ทันครับ จังหวะรอบรองสุดท้ายวีรพงษ์บี้มากับโอเมดอีกครั้งครับพยายามที่จะแซงโอเมดตีคู่โอเมดขึ้นมาตีคู่ขึ้นมาโอเมดหนีวีรพงษ์ไล่และวีรพงษ์ไม่สามารถไล่โอเมดได้จังหวะที่แซงสุดท้ายโอเมดเหนือจริงๆครับเอ้าบี้กันต่อรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายมันแน่นอนครับพยายามเสียจังหวะเลยแม้แต่นิดเดียวดูการทิ้งตัวเข้าทุ่นครับถ่ายน้ำหนักตัวสุดยอดและโอเมดชนะไปครับโอ้โห moto 3โอเมดชนะอีกแล้วคะแนนสะสมขึ้นนำวีรพงษ์มณีชมไปเลยครับ